เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda Accord ปี 94 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยครับ เป็นรุ่นท็อปด้วย Accord ปี 94 ครับ กับราคาเพียง 25,000 บาทเท่านั้นเองครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางได้สบาย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารครบนะครับ ภายในก็สะอาดสมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำๆใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่อง VTEC ครับ เครื่องยังสวยสะอาด เบาะไม่ขาดครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 5 ครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้ซื้อประจำ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ